แหมเห็นเลิฟเนี่ยฮะพร้อมกับไมค์ของ Seedspace แบบนี้ต้องมีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับ วันนี้ฮะเลิฟมีหนึ่งกลุ่มศิลปินมาฝากชาว Seedspace ด้วยนะฮะนั่นก็คือ Lemon Soup ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
ับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรกันฮะเนี่ย
วันนี้เรามาเอาซิงเกิลแรกของอัลบั้มชุดใหม่เราครับ เอามาให้ซีซีฟังเป็นที่แรกเลยครับผม
ใช่ครับ
โอ้ที่แรกเลยอะฮะ
ที่แรก
ที่แรกเลยครับ
อันนี้อัลบั้มที่สามแล้วใช่ป่ะครับ
อัลบั้มที่สามครับ
โอ้หายไป
ประมาณสองปีจากอัลบั้มที่สองครับผม
ถ้าจากอัลบั้มแรกครับ
อัลบั้มแรกขอบวกเลขก่อน
จะนับไปเพื่ออะไร
ประมาณห้าปีหกปีครับ
ก็เรารู้จักแฟนเพลงกันมาประมาณห้าปีแล้วครับ ครั้งนี้ก็อยากจะ remind ความคิดถึงกันอีกเหมือนเดิมเลยครับเอาเพลงมาฝาก
ครับผมงั้นถามดีกว่าว่าแล้วซิงเกิลที่มาฝากชื่อเพลงว่าอะไรแล้วแนวไหนอะฮะ
ชื่อเพลงว่าทุกวันครับผมแนวของเราก็ยังเป็น Britpop เหมือนเดิมครับ
ครับ เราชอบก็ดนตรีแบบที่เราชอบเนาะป๊อปเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าคราวนี้อาจจะมีรายละเอียดดนตรีแบบละเอียดขึ้นแต่ยังมีมือกีตาร์อย่างเบนเข้ามา
จริงก็จริงๆก็เข้ามาตั้งแต่อัลบั้มที่แล้วนะแต่ว่า
แล้วก็จะเลือกอะไรที่โอเค
ลายกีตาร์ก็จะซับซ้อนเหมือนทรงผมเนี่ยครับ
ใช่ ก็คือจริงอัลบั้มนี้ก็คือได้ทำเต็มตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ได้ทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็สนุกครับ
แล้วก็เพลงก็ยังคงป๊อปเหมือนเดิมแบบที่แฟน
ครับ
Lemon Soup ชอบอะครับ เนื้อหาโรแมนติกมากครับเพลงนี้ ใคร
โรแมนติกมากเลยอะฮะ
ใครอยาก
อ่ะเล่าซะหน่อยเล่าซะหน่อย
เอาใครอยากจีบสาว หรือว่าคนอยู่ห่างไกลกันอยากจะบอกรักกันก็ต้องบอกด้วยเพลงนี้ครับก็เนื้อหาก็ประมาณว่า คนที่มันรักกันแต่ว่าพออยู่ใกล้ๆกันมันจะแบบโอ้ยไม่ค่อยได้บอกรักกันเท่าไหร่
เออมันก็จะแบบเนอะ
เออแต่พอห่างกันเข้าทีเนี้ยคิดถึงแล้วแบบเริ่มรู้สึกว่าถ้ากลับมาหากันนะถ้าได้เจอกันนะจะบอกรักกันทุกวันเลย
เออ
ก็เป็นที่มาของชื่อเพลงว่าทุกวัน
นะฮะเอาติดตามกับซิงเกิลทุกวันละกันนะครับ แล้วเอาอัลบั้มเต็มฮะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เอ่อที่วางแผนไว้สิงหา
อืม
สิงหา
สิงหาครับน่าจะได้
ถ้าจ่ายพูดเนี่ยแปลว่าชัวร์
ชัวร์ครับ
เพราะจ่ายไม่ค่อยพูด
ชัวร์ที่
<laughs> งั้นติดตามให้ดีแล้วกันเอางี้ดีกว่าตอนนี้สุดท้ายแล้วฝากผลงานอะไรตอนนี้มีอะไรเต็มที่เลยให้กับชาว Seedspace ครับ
ก็อัลบั้มเต็มแล้วมันซุปเร็วๆนี้ครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็สิงหาแล้วก็ซิงเกิลทุกวันครับผม
ฝากขอมาที่ซีดทุกวันด้วยครับ
ครับ
นะฮะ
มั่นใจว่าฟังได้ทุกวันไม่เบื่อครับ
ครับ อย่าลืมคิดถึงพวกเราทุกวันนะครับ
ครับผมนะฮะอ่ะอย่าลืมคิดถึง Lemon Soup ทุกวันนะฮะแล้วถ้ามีเขาเรียกอะไรนะซิงเกิลใหม่มิวสิกมิวสิกวิดีโอเออลืมเลย
คิดถึง
มิวสิกวิดีโอครับลืมบอกเลยครับ
วิดีโอตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
อีกประมาณ สองสาม วันข้างหน้านี้ครับ
งั้น
ได้ดู
จะ
จอง
แน่
มีให้ดูแล้วครับผม
จองที่ Seedspace เลยนะ
ได้ครับ
ได้ครับผม
นะฮะติดตามให้ดีละกันครับผมวันนี้ขอบคุณ Lemon Soup มากนะครับแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
เจอกันครั
บครับ
ครับได้ครับ
ับ
ผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ
รับ